สวัสดีค่ะ มื้อนี้คันสิพาไปเมืองอ่า ห้อง ห้องวิวค่ะ ที่วิวอยู่ผู้เดียวเป็นจั่งใดนะคะ ไปเมืองค่ะ ไปเมืองมื้อนั้นค่ะถ่ายยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เบิดทันถ่ายแต่ห้อง ห้องครัวห้องหยังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปเมืองห้องน้ำห้องหยังของเขาเป็นจั่งใด หลังจากหลังจากที่อยู่ เดือนหนึงนะคะ เดือนหนึงที่ปล่อยให้อยู่เฮ็ดกินอยู่ผู้เดียว นะคะ ไปเมืองค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะไปเมืองนำกันค่ะ นี่ก็สิเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีหยังแหน่ก็มีเครื่องใช้ส่วนตัวของเขานะคะยาสีฟันอิหยังของเขา นี่ก็สิเป็นหม้องอาบน้ำของเขาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เกม มันก็บ่มีหยังหรอกค่ะ มีแต่เครื่องใช้ส่วนตัวของเขานะคะ ขาดตู้หม้องนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเอาตู้หม้องมาใส่หม้องนี้ให้เขา กับตู้ ตู้ใส่หม้อง ใส่หม้องนี้ มีอยู่ค่ะ แต่ว่าเอาลงไป นี่ค่ะ แบบนี้ เตาอบ นี่หม้องเฮ็ดแนวอยากแนวกินนะคะ ห้องครัวเขามีไมโครเวฟมีหยังเครื่องซักผ้ามีหยังธรรมดา ค่ะ ตู้เย็นนะคะอืมไม่สูง ต้องเฮ็ดความร้อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคันสิมาเว้าอั่น อัน เขาเอิ้นว่าอิหยังมาว่า มาเว้าเรื่องของน้องวิวให้ฟังค่ะ <laughs> เอ่อจากที่น้องวิวให้น้องวิวเอ่อออกไปอยู่ผู้เดียวนะคะ ก็ก็ เขาก็อยากไปอยู่คนเดียว อยากไปเฮ็ดกินคนเดียวล่ะค่ะอืมแม่ก็บ่ห้ามค่ะ แม่ก็บ่ห้ามนะคะ ก็ ก็ขึ้นไปเมืองค่ะ เดี๋ยวสิ <laughs> ก็ลงคลิปให้เมืองนะคะ ขึ้นไปเมืองค่ะ การที่อยู่คนเดียวผ่านมาเดือนหนึงเนาะค่ะเนาะที่คันเคยบอกให้ฟังว่าเออคันขึ้นเคยขึ้นไปเมืองแล้วว่ามันบ่มีอิหยัง แล้วก็พ่อก็แนะนำให้ว่าอดทนต่อไปเดี๋ยวเขาก็สิรู้ กินมาม่ามาม่ามาม่าทุกมื้อเขาก็ต้องเบื่อนี่ค่ะคำแนะนำของแฟนขันนะคะ คันถ้าถ้าบ่ลองเขาก็สิบ่รู้ปล่อยให้เขาลอง ในความความรู้สึกของแม่เนาะค่ะเราก็เป็นห่วงเราก็เป็นห่วงเขาย้านลูกเขาบ่มีอยากบ่มีกินบ่มีหยัง ค่ะแล้วมื้อนี้ก็เออ ก็ก็ภูมิใจในเด้ค่ะ ดีขึ้นมาหน่อยดีขึ้นมาอยู่ค่ะ เออ เขาก็รู้จักซื้อของซื้อหยังมาใส่ตู้เย็น แม่ก็ยิ้มออกอืม ถ้าเขาอยากอยู่ผู้เดียวเขาก็ต้องเขาก็ต้องเรียนรู้เนาะค่ะเนาะ เฮาเฮาผู้เป็นแม่เฮาก็คอยแต่ อยู่ห่างๆสนับสนุน คันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคอมเมนต์ที่ที่คอมเมนต์หรือแนะนำให้แนะนำขันนะคะ คันขอบคุณหลายๆคันก็สิพยายามออกออกออกห่างออกมาสิพยายามสิบ่ไป วุ่นวายกับเขาให้เขาเรียนรู้เองใช้ชีวิตเองว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สิเฮาก็อยู่ห่างๆให้ให้คำแนะนำแล้วก็คอยคอยเอ่อพยุงหรือคอยเอ่อ support อยู่ห่างๆเนาะค่ะ ถ้าเขาต้องการอิหยังเขาก็สิบอกเขาหรือขอความช่วยเหลือจากเขาเองเนาะค่ะเนาะมีมื้อหนึ่งค่ะ บ่ได้เขาบ่ได้ไปซื้ออาหารเขาก็ มาหาแม่ แม่แม่ <laughs> ผมขอไข่แหน่ อันกับลูกชิ้นกับอันเนื้อ แม่ก็เลยถามว่าเอ้าน้องวิวบ่ได้ไปซื้ออาหารเด้ บ่บ่ได้ไปซื้อว่าซั่นค่ะก็เลยเอาให้เอาให้เพิ่น อาจจะไปเฮ็ดหยังกินลูก อันเอาไปทอดไข่ ทอดไข่หรือต้มมาม่าก็บ่รู้เพิ่นบอกบอกว่าไปทอดไข่อืมเอาไปให้เอาให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือเขาก็ต้องอยู่กับเราแล้วอีกมีหลายมื้อมีสองมื้อ คือก่อนเขาก็บอกว่า แม่ผมขอเบิกมื้อเบิกเงินก่อนแหน่เพราะว่าทุกอาทิตย์สิให้เงินแกเป็นอาทิตย์เนาะค่ะเนาะให้เป็นอาทิตย์คันสิบ่บอกนะคะว่าเป็นอาทิตย์ละเท่าใดก็สิบ่บ่เว้านะคะ ก็คือให้แกเป็นอาทิตย์ก็คำนวณแล้วล่ะค่ะว่าแต่ละอาทิตย์ที่คนคนหนึ่งใช้สิซื้ออาหารการกินนี่สิสิตกประมาณเท่าใดเนาะค่ะหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆที่อยู่นี่หรือมีลูกอายุส่ำส่ำคันสิบห้าปีนะคะแนะนำค่ะเด้อค่ะว่าให้ลูกใช้แต่ละอาทิตย์นี่ เท่าใดเนาะค่ะเนาะบางคนก็สิเคยเคยผ่านมาก่อนคันนะคะเขาว่าคันคันยังบ่ทันได้รู้ ว่าเป็นจั่งใด ก็ยังคำนวณอยู่เงินในระดับนี้มันยังพอพอให้ให้น้องวิวใช้บ่ เฮาก็เบิ่งๆอยู่ค่ะ ถ้ามันบ่พอใช้เฮาก็ต้องเอาขึ้นอีกนะคะแนะนำค่ะเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะค่ะก็มีมื้อหนึ่งเขาบอกว่าแม่ขอเบิกเงินก่อนแหน่เบิกเงินอาทิตย์นี้สิบยูโร เวลาสิเอาไปหยังลูกก็เลยถามว่าเอาไปซื้อโดนัทกินกับหมู่ ก็เลยเอาให้ค่ะเขาก็เบิกเบิกเงินส่วนเป็นอาทิตย์ละค่ะก็ก็รู้จักเบิก ก็ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะแต่บ่ได้ก็บ่ได้ perfect บ่ได้อิหยังนะคะแต่ว่าก็ก็ถือว่าโอเคค่ะถือว่าดีในระดับหนึ่งสำหรับของน้องวิวนะคะก็สิพยายามเป็นกำลังใจให้เขานะคะเป็นกำลังใจให้เขาสู้ หรืออั่นเขาเขาถามคันเรื่องนี้ไหมค่ะเรื่องเขาอยากเฮ็ดงาน เพราะว่าน้องบิวอยู่คลาส คลาสแปด คลาสแปดเนาะค่ะเขาก็เริ่มเฮ็ดงานเฮ็ดหยังฝึกงานฝึกหยังได้เฮ็ดงานได้เขาก็ว่าจั่งซี้ คันอยากอั่นขอคำแนะนำไหมค่ะว่า อายุส่ำน้องบิวเนี่ยค่ะ สิบหกปีอยู่คลาสแปดเนาะค่ะ อั่นเขาอยากเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จั่งซี้แหมค่ะ อั่นเราต้องไปไปสมัครงานอยู่ไสค่ะ เอ่อต้องต้องมันมีหม้องเฮ็ดงานบ่คะมันหรือจั่งใด เพราะว่าเขาเคยถามคันอยู่ว่าเขาเขาอยากเฮ็ดงานค่ะอยากเฮ็ดงานเก็บเงินหาเงิน เองพร้อม เพราะว่าเฮ็ดช่วงปิดเทอมมันก็ ก็เขาก็อยากเฮ็ดอยู่ค่ะอยากเฮ็ดอยู่เขาก็เคยถามแม่อยู่ว่าช่วงปิดเทอมผมก็อยากเฮ็ด เพราะว่าเอ่อเขาก็อยากหาเงินเองเก็บเงินเองเนาะค่ะอืมก็ถ้าเขาอยากเฮ็ดก็ก็ต้องสนับสนุนค่ะ คันถามแฟนขันอยู่ค่ะว่าอั่น มันมีบ่แต่ว่าแฟนขันว่าอั่น อั่นบ่รู้อั่นเพราะว่าเลาก็บ่เคยเฮ็ดน่ะนะคะเฮ็ดงานแบบอั่น เสาร์อาทิตย์หรือนอกเหนือจากอั่น เรียนน่ะเรียนหนังสือนะคะเขาเลาบ่รู้นะคะอือซึ่งเลาก็ยุ่งยุ่งยากยากนะคะคันก็เลยอั่น บางเทื่อก็บ่อยากรบกวนเลาหลายจั่งซี้นะคะเลายากหลายหลายค่ะยากหลาย เอ่อก็เลยบ่อยากรบกวนหลายจั่งซี้นะคะแล้วก็ต้องมันมีก็ต้องมีเวลาศึกษาเนาะค่ะเนาะอืม แต่ว่างานหยังแกก็เอาเด้อค่ะถามน้องบิวงานหยังก็เอาอยากอยากได้ อยากได้เงินว่าซั้นว่าค่ะอืม เด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็อยากอั่น หาเงินเองเก็บเงินเองอยากซื้ออยากใช้จ่ายเรื่องที่เขาอั่น นอกเหนือจาก จากที่แม่ให้เนาะค่ะเนาะอืม เขาอยากซื้อเองอยากนั่นเองก็เข้าใจอยู่ค่ะช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็อยากหาเองคือกันส่วนของขันนะคะฉันช่วงอายุส่ำน้องบิวขันก็หาเงินเองเก็บเงินเองพร้อมกับหาเงิน ไปนำเฮ็ดงานนำแม่ช่วยแม่นะคะแล้วก็ก็ได้ไปซื้อ สิ่งของจากที่เราอยากได้อยากซื้อจั่งซี้นะคะอืม แนะนำขันแหน่เด้อค่ะแนะนำขันแหน่เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ที่อยู่ต่างประเทศหรือ อยู่ต่างประเทศหรืออยู่คนไทยนะคะแนะนำแหน่ค่ะเพราะว่าคันบ่รู้มันบ่รู้คือกันว่าเขาเฮ็ดได้บ่สมัครได้บ่นะคะอายุส่ำน้องบิวนะคะ อืมเราต้องใช้อิหยังแหน่ซี้นะคะ นะคะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของขันเด้อค่ะขันเป็นช่องน้อยๆฝากช่องน้อยๆของขันแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขันขันมาเมืองห้อง ห้องลูกซ้ายค่ะ อาทิตย์ที่ ที่สี่นะคะสิเดือนหนึ่งนะคะ มาเมืองว่าเขายังซื้อของซื้อหยังว่าใส่ในตู้บ่ค่ะ มาเมืองของกินนะคะโอ้ยลูกก็ได้ ผัดมาม่า ผัดมาม่า บัว เป็นขึ้นแหนมเหรอเนาะค่ะเนาะเป็นแหนม นี่แหละค่ะโอ้ยลูกก็ได้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ ไม่ แฮมเบอร์เกอร์ เนื้อ แฮมเบอร์เกอร์ นี่มันเอียง อืมเนาะ นี่ อ่ะเป็นฮอทดอก สำเร็จ มันก็เป็นข้าว กะกะยังดีค่ะ ยังเออรู้จักซื้อมาซื้อมาใส่ตู้ กะ กะยังบ่ทันได้เป็นเรียบระเบียบเรียบร้อยแต่ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ต้องเรียนรู้ไปอีกค่ะ ข้าวเขาก็ รู้จักหุง ข้าวก็หุงหลายโพดค่ะอยู่ผู้เดียวหุงหลายโพดเขายังกะพอได้ถือค่ะเดี๋ยวต้องบอกใหม่ว่า หุงแค่สอง ก็พอนี่เขาหุงสี่คัพพู้นตั่วเนี่ยค่ะสำหรับนี่คนเดียว หุงหลายโพดค่ะ ก็ รู้จักล้างถ้วย รู้จักล้างงมไว้อยู่ค่ะ ก็ยังโอเคในระดับหนึ่งนี่ไมโครเวฟนี่หยังของเขานะคะเนาะ ก็สิเป็นไข่ ไข่ก็บ่เอาไว้ในตู้เนาะลูกโอ้ยเนาะสองอัน นี่ก็ แป้ง ซื้อมาหยังเนาะเนาะ เขาเฮ็ดบ่ทันได้เป็น สงสัยเขาสิซื้อมาเฮ็ดอัน ชนิดเส้นไหมค่ะที่เนื้อทอดแล้วก็ใส่แป้ง นะคะพริกไทยเกลือน้ำตาลแป้ง นี่แหละค่ะ นี่ก็เขาซื้อมา นี่ฉันก็เอามาให้ลูก ก็ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ บ่ได้แบบ perfect แต่ว่าสำหรับอัน นี่ก็สิเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องปั่นแห้งเนาะค่ะนี่ก็สิเป็นเครื่องซักผ้า ข้าว ข้าวใกล้สิเบิดแล้ว ข้าวใกล้สิเบิดแล้ว เครื่องซักผ้า ก็ ภายในเดือนหนึ่งเนาะค่ะให้เขาให้เขาเฮ็ดกินเองเดือนหนึ่งก็ถือว่า รับได้ค่ะ เขาก็ต้องเรียนรู้เองเนาะค่ะเนาะก็สิคอยมึงคอยแง้งไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกก็ได้เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้เขา ให้เขาเรียนรู้เองที่สิใช้ชีวิตเองเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดแต่ก็รู้จักล้างในระดับหนึ่งอันนี้ก็เอาเฮ็ดกินมันได้กลับมาล้างอันนี้ไปเขาไปโรงเรียนอยู่ค่ะมันได้กลับมานะคะ ก็เลยขึ้นมาเบิ่งค่ะว่ามันเป็นจั่งใดนะคะเออก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งค่ะ อดไปเนาะค่ะเนาะอดเป็นกำลังใจสู้ไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกเขาสู้ค่ะเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เขาผู้เป็นแม่เนาะค่ะเนาะคันสิเอาไข่ไปไว้ในตู้เย็นไว้ให้เขาค่ะอืมค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะในเด้อค่ะ กับลูกค่ะ <laughs> นะคะ การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเนาะค่ะเนาะกับลูกลูก เขาอยากอยู่คนเดียวเขาก็ต้องเรียนรู้ค่ะ สู้ค่ะ สวัสดีค่ะ